ผลงานของโปเชตติโน่ตอนนี้ก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับ มีการบอกว่าตำแหน่งของพอชหรือว่าโปเชตติโน่นั้นยังปลอดภัยครับ หากว่าเชลซียังมีลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้า อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก The Telegraph ครับ บอกว่าตำแหน่ง Head Coach ของมาริซิโอ โปเชตติโน่นั้น ถือว่ายังปลอดภัยดีครับ หากว่าเชลซียังคงมีลุ้นตั๋วไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าได้นะครับ ก็น่าจะปลอดภัย เชลซีแพ้กับมิดเดิลสโบรครับทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพในเกมคาราบาวครับรอบรองเกมแรกนะครับ และพวกเขาก็รั้งเพียงแค่อันดับ สิบ ในลีกก่อนลงสนามเจอกับฟูแล่มสุดสัปดาห์นี้อีก ยังไงก็ตามครับทีมของพอชครับก็ห่างจากไบรตันอันดับ เจ็ด เพียงแค่ สาม คะแนนเท่านั้น และตามหลังเวสต์แฮมอันดับ หก อยู่ หก คะแนน นอกจากนี้เชลซีเนี่ยยังเล่นใน เอฟ เอ ครับที่มีโควต้ายูโรปาลีกให้ด้วยนะครับ สิงห์ไฮโซเชลซีเนี่ยเริ่มต้นฤดูกาลนี้ด้วยความคาดหวังนะครับว่าจะได้โควต้าไปเล่นฟุตบอลยุโรป และก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ ถึงแม้จะไม่ใช่เงื่อนไขเดียวที่พวกเขาจะตัดสินใจอนาคตของโปเชตติโน่ก็ตาม การพลิกสถานการณ์ผ่านมิดเดิลสโบรเข้ารอบชิงนะครับและคว้าแชมป์คาราบาวครับจะทำให้เชลซีการันตีได้ไปเล่นฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วย แล้วถึงแม้ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกจะไม่ได้มีเงินมากมายให้กับสโมสร แต่อย่างน้อยครับก็ยังแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าจากที่จบอันดับ สิบสอง ในซีซั่นก่อนของเชลซีด้วย แม้ว่าพวกเขาจะแพ้ให้กับโบโรในเกมแรก แต่ผลงานของพวกเขาดีขึ้นในช่วงสัปดาห์หลังๆนะครับ โดยแพ้แค่ครั้งเดียวจากการเล่นเกมเหย้า สิบ นัดหลัง และยังผ่านการคว้าชัย สาม เกมติดต่อกันก่อนแพ้กับสิงห์แดงโบโรหรือว่ามิดเดิลสโบรนะครับ อือหือเชลซีก็ต้องมาตามสถานการณ์ต่อไปครับ โอ้โห ตำแหน่งของพอชยังปลอดภัย หากว่าเชลซียังมีลุ้นไปเล่นบอลยุโรปในฤดูกาลหน้านะครับผม ต้องมาตามสถานการณ์ครับ เพราะว่าจัดทีมวันนั้นก็ทำให้หลายคนหัวเสียเหมือนกันสำหรับแผนของพอชโปเชตติโน่นะครับช่วงนี้ก็มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ จัดไปให้วัยรุ่น อ่ะ จัดไปยาวๆเลยนะครับผม